หวานมดกัดไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะ เข้าสู่ช่วงการเล่นเกมกัน
ครับ
แต่ว่าจะให้คุณซีกับคุณนุนิวเนี่ย
ครับ
เล่นเกมทายใจกันว่ามีใจตรงกันหรือไม่อ่า
อ่า
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราให้ทีมงานเอาบอร์ดมาให้นิดนึงค่ะ
อ๋อมีบอร์ดด้วย
ถนัดไหมคะ ได้เนาะ
อ๋อผมบังใช่ไหมฮะบังโอเคฮะผม
พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คความตรงใจกัน มีทั้งหมด แปด ข้อค่ะ คุณซีคุณนุนิวค่ะ
ครับ
ถนัดเนาะ เขียนถนัดเนาะ ไม่ติดไมค์นะคะ
เขียนเขียนได้ครับ
อ่ะโอเคพร้อมเนาะ
ได้ครับ
ข้อแรกค่ะ ให้เลือกหนึ่งข้อระหว่าง หนังผี หรือหนังโรแมนติกค่ะ หนังอะไรดีนะ
อืม
หนูนิวค่ะ เพราะหนูนิวคือคำตอบ
เอา <laughs>
มามีรักหนูนิว กลับบ้านได้แล้ว กลับบ้านไปเลย
เดี๋ยวจะให้โชว์พร้อมกันเรียบร้อยไหมคะหนึ่ง
เฮียเขียนเสร็จแล้ว
เอาเสร็จนะหนึ่งสองัสามเปิดเลย
คร บ
กระดาน
ค่ะ และ
เอ
โอ้ โหโรแมนติกคู่เลย เดี๋ยวทีมงานนับคะแนนแล้วนะคะว่าตรงกันหนึ่งข้อแล้วอ่านลบก่อน ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ ให้เลือกระหว่าง กินข้าวนอกบ้านสองคน กับดูซีรีส์ที่บ้านกันสองคนค่ะ
โอ้ยเลือกทั้งสองข้อ
อุ้ย <laughs> ต้องเลือกหนึ่งข้อนะ ต้องเลือกหนึ่งข้ออ่านคิดก่อนให้เวลาคิดนิดนึง
อืม
เอาใหม่นะ กินข้าวนอกบ้านกันสองคน กับดูซีรีส์ที่บ้านกันสองคน เอ้ย กินไปดูไปอ่ะคะ
ใช่ไหมครับกินไปดูไป
น่ารักอ่ะ
ก็ได้
เออก็จริงนะเออ
แต่ว่าเราต้องเลือกนะ เราต้องเลือกหนึ่งข้อ